กิจกรรมเด่น อำเภอกลุ่มโซนที่หนึ่ง โดยเริ่มจาก สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการ เดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการร่วมกับ สำนักงานปศุสัตว์เขตห้าสหกรณ์โคนมชัยปราการ ได้ออกสุ่มตรวจติดตามนมคุณภาพสูง ล้านนา
เลขอะไรอะค่ะ เบอร์ถังเบอร์อะไรอะ
เบอร์ถังเบอร์ถัง
สองหกหนึ่งครับ
โอเค ไอ้นมคุณภาพสูงล้านนาเคยได้ยินเนาะมันก็จะประมาณว่านมเราอะดีที่สุดที่สุดในประเทศละเนาะเนี่ยศูนย์เราอะหมอแล้วรับรองทั้งศูนย์เลยหมอก็เลยมาสุ่มตรวจฟาร์มเอาสักแบบ สิบเปอร์เซ็นต์จากสองร้อยก็ประมาณยี่สิบฟาร์มเนาะแล้วเราก็ได้รับการคัดเลือกในการสุ่มมานะคะยี่สิบฟาร์มเนาะเดี๋ยวมาดูคุณภาพน้ำนมกันนี้ค่ะ ไอตัวนมคุณภาพสูงล้านนาเราก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าแบบ คุณภาพนมมันต้องดีที่สุดนะคะดูของดูของแข็ง พี เอส เนี่ยค่ะหมอเอาที่สองสามห้าเราได้ สิบสองเซนหนึ่ง อ่าเรียบร้อยไม่มีปัญหาเลยนะคะโปรตีนสามเราได้สามจุดศูนย์ห้าทานค่ะไขมันไขมันดีมากเลยค่ะหมอที่สาม สามจุดหกห้าเราได้สี่กว่าไขมันที่นี่ดีมากเลยอะไขมันชัยปราการนี่คือแบบดีเลิศ เลิศตลอดที่สำคัญสุดคือหมอเอา เอส ซี ซี เนาะ เซลล์ ใช่นิดนึงแต่ว่าได้อยู่ค่ะหมอที่สองแสนไม่เกินสองแสนเกินไปนิดนึงได้อยู่ค่ะหมอเอาที่ย้อนหลังไป สองเดือนเนี่ยในหกเดือนเนี่ยให้มันได้ต่ำกว่าสองแสนก็คือโอเคเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้อยู่ค่ะก็คือสองแสนอันนี้คุณภาพนมก็คือผ่านค่ะพี่ไม่มีปัญหาเนาะหมอดูฟาร์มนิดนึงฟาร์มเราต่ออายุไปเมื่อไหร่ละคะ จะต่อเมื่อไหร่
ต่อต่อแล้วครับ
ต่อไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
กิจกรรมเด่นของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอชัยปราการ ที่สองร่วมสำนักงานเกษตรอำเภอชัยปราการวันจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจเกษตรกร อำเภอฝางกิจกรรมเด่นของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางเดือนนี้เริ่มจากสำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูน ร่วมจัดกิจกรรมผ่าตัดตอนทำหมันสุนัขแมวในพื้นที่เพื่อลดปัญหาการเพิ่มประชากรของสุนัขและแมวเพิ่มขึ้นในพื้นที่ โดยได้รับการอนุเคราะห์ งบประมาณส่วนหนึ่งขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่สูน และในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ได้ร่วมกับสำนักงาน ปศุสัตว์อำเภอพร้าวสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหงสำนักงานปศุสัตว์ อำเภอชัยปราการสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายและ ทีมงานโซนเหนือ รวมเจ้าหน้าที่ช่วยกันดำเนินการ ในการผ่าตัดตอนทำหมันสุนัขครั้งนี้โดย เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสร้าง ประโยชน์ในพื้นที่เป็นที่ชื่นชมของ เกษตรกรในพื้นที่
ดิฉันนางสาวเมธาพรทองคนนะคะ เป็นครูจ้างสอนที่วิทยาลัยการอาชีพฝางค่ะ ขอขอบคุณเจ้าที่ทุกคนนะคะ ที่มาทำหมันให้น้องหมาน้องแมวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กิจกรรมเด่นที่สองร่วมกับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเชียงใหม่ตรวจ กิจการฟาร์มสุกรภาคบังคับตามมกอช
สามนะครับเนาะ ใช้ยาอันเดิมหมูขี้ไหลเนี่ยใช้ยาอันเดิมได้ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็หยุด
ถ้า ถ้าว่าไม่จะต้องเปลี่ยนยาอะถ้าถ้าว่าตัวนี้ฉีดไม่ไม่ไม่
ป้องกันทางชีวภาพเนาะ
ค่ะ
รู้ว่าที่พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะนะครับที่อาบน้ำ
ค่ะ
การเปลี่ยนรองเท้าล้างมือนะครับเนาะโปรแกรมวัคซีนเนาะฉีดวัคซีนหมูเนาะมีมีเป็นวิธีการที่ป้องกันการเจ็บป่วยเนาะทำให้หมูไม่ป่วย
ค่ะ ค่ะค่ะ จริง
ได้น้อยกว่าการใช้ยาปฏิชีวนะเมื่อเทียบกับการใช้ยาอันไหนมันป้องกันการเจ็บป่วยได้มากกว่ากัน
อันนี้ก็ป้องกันเยอะ
อันนี้ป้องกันเยอะกว่าเนาะโอ้
เยอะค่ะค่ะป้องกันเยอะ
โอเคนะ
กิจกรรมเด่นอำเภอเชียงดาวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวได้ออกรณรงค์ ฉีดวัคซีน แอล เอส ดี ให้กับโคกระบือภายในพื้นที่ของอำเภอเชียงดาว เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามข้อสั่งการของจังหวัด กิจกรรมเด่นที่สองของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวเดือนนี้ ได้ร่วมฝึกอบรมโครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรด้านปศุสัตว์หรือสปก.ตามข้อสั่งการของจังหวัดและนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาว ได้ อบรมนัก ตามโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดารหรือโรงเรียนตชดเดิม กิจกรรมเด่นของอำเภอเวียงแหงเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหงได้ มีการฝึกอบรมโครงการ หมู่บ้านยามชายแดนตามพระราชดำริเกษตรกรห้ารายเป็นไปตามข้อสั่งการของจังหวัด และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเวียงแหง ได้ ดำเนินการตามกิจกรรมโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ ตามข้อสั่งการของจังหวัดเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมเด่นอำเภอพร้าวเดือนนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอพร้าวได้อบรมอาสาปศุสัตว์ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยในพื้นที่ และนอกจากนี้สำนักงานได้ออกดูแลสุขภาพสัตว์ ในพื้นที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และนอกจากนี้สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเชียงดาวได้ร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือ Field Day ของอำเภอพร้าวเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมเด่นอำเภอแม่อายสำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อายได้ออกตรวจ ฟาร์มมาตรฐานตามระบบ จี เอฟ เอ็ม ของเกษตรกรในพื้นที่เพื่อให้เป็นไปตามข้อชี้วัดของจังหวัด และนอกจากนี้ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอแม่อาย ได้อบรมอาสาปศุสัตว์ตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยของเทศบาลตำบลแม่อายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย